สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงไว boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนในช่วงของ ครึ่งหลังของเดือนธันวาคมก็คือ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ในช่วงของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วเนาะ แต่เรามาดูในเรื่องของแผนผังการย้ายดวงดาวที่มีอิทธิพลต่อชาวเมถุนกันก่อนนะครับ ในช่วงครึ่งหลังธันวานี้นะครับ ดวงดาวการย้ายราศีจะมีดาวอาทิตย์ ดาวเกต แล้วก็ดาวพุธ มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลย อิทธิพลของชาวเมถุนนะครับ ลัคนาเมถุนจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาว พุธเลขสี่ ได้โคจรมาเป็นประอยู่ในเรือนราศีธนูนะครับ ช่วง หนึ่งถึงยี่สิบหก ธันวาคมเนาะ ก็จะอยู่ในช่วงที่คริสต์มาสอีฟพอดี ทำให้ดาวประจำตัวนั้นอ่อนกำลังลงเป็นประ ก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีการปฏิสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามมากขึ้นนะครับ ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะต้องมีหุ้นส่วน มีคนคิดคนตัดสินใจช่วยนะครับ แล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างเซนซิทีฟ เพราะว่าอิทธิพลของดาวเกตก็กุมลัคนาอยู่ในช่วง หนึ่งถึงยี่สิบห้า ธันวาคม คือช่วงคริสต์มาสอีฟพอดีนะครับ ที่ดาวเกตนั้นกุมลัคนา หลังจากนั้นดาวเกตจะโคจรขึ้นไปที่ราศีพฤษภเข้าสู่เรือนวินาศไป ทำให้ในช่วงของคริสต์มาสอีฟไปแล้วเนี่ยนะครับ ดาวเกตก็จะออกไปความเซนซิทีฟสิ่งต่างๆก็จะค่อยๆบรรเทาลง แต่การที่ดาวเกตนั้นกุมลัคนาก็ถือว่าเป็นการคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับลัคนานะครับ เพราะว่าทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าดาวเกตนั้นเป็นดาวทิพย์ เมื่อโคจรกลุ่มหลักก็จะทำให้เราสามารถมีสิ่งต่างๆที่สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ภัยอัน ภัยพยานอันตรายต่างๆก็จะไม่สามารถ ย่างกรายเข้ามากับตัวของเราเองได้นั่นเองนะครับ แล้วดาวเกตนั้นหมายถึงความเซนซิทีฟด้วยเวลากลุ่มลัคนาเล็งมาที่ดาว พุธด้วยนะครับ ก็จะมีความว้าวุ่นใจนิดหนึ่งเนาะ ก็ต้องมีที่ปรึกษา มีคนคอยปรึกษาสิ่งต่างๆ เพราะดาวประจำตัวอ่อนกำลังลงก็ต้องไปหาที่ปรึกษาหาคนอื่นที่คอยเป็น กำลังหนุนนำให้กับตัวเรา เราถึงจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่านะครับ ดาวพุธนั้นจะย้ายมาที่ ยี่สิบหก ธันวาขึ้นไปสู่ราศีมังกร ไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อาจจะมีการเดินทางไกลบ่อยขึ้น แล้วก็อาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับ แล้วก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของตัวตนของตัวเราเองมากเป็นพิเศษ เพราะดาวประจำตัวตกเรือนมรณะ แปลว่าเราจะมีในเรื่องของการเดินทางไกล เดินทางบ่อยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับตัวตนของตัวเราเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ต้องเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็ต้องดูแลรักษาตัวเองนิดนึงนะครับ ก็จะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้อยู่นะ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเขาก็เป็นอยู่ในเรือนสุภะคือธรรมเกณฑ์เนี่ยเป็นดาวที่ช่วยเหลือดวงชะตาของชาวเมถุนอยู่ และดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรบดีทำให้คุณยังสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์กับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้อยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาว เมถุนกันบ้าง แต่การเงินเนี่ยจับไม่ได้เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรเร็วมากสำหรับชาวเมถุนนะครับ เราก็จะดูในเรื่องของดาวโชคลาภของคุณแล้วกัน ดาวโชคลาภของคุณคือดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนอรินะครับ ดาวอังคารตกเรือนอริเป็นเกษตรบดีด้วย แปลว่าคุณเนี่ยจะได้โชคลาภจากการอาสา การ แบกรับบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น เช่น สมมติว่าเราทำงาน เราแบกรับปัญหาต่างๆ ก็จะมีคนเห็นศักยภาพของเรานะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเรา หรือสามารถที่จะผลักดันให้เราอะเติบโตขึ้นไปได้นะครับ อันนี้มันก็คือเป็นอริเหมือนกัน หรือคุณอาจจะได้ดีกับการแก้ไขปัญหาแล้วมีผลงาน มีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ตอบแทนกลับมาให้กับตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคใดที่มีคุณก็จะสามารถแก้ไขได้ แต่ต้องค่อยๆใจเย็นนิดนึงนะ เพราะว่าอิทธิพลของดาว ลาภะเนี่ยกุมดาวอาทิตย์เนาะ ก็จะมีการขัดแย้งกันในช่วงจังหวะหนึ่ง แต่ดาวอาทิตย์เนี่ยจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีธนูนะครับ ก็จะค่อยๆคลายความขัดแย้งตรงนี้ลงไป ทำให้ลาภผลสิ่งต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถมีลาภมีผล มีในเรื่องของการเงินก็โอเคมากขึ้นนะครับ การเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนมีการเติบโต มีการพัฒนา มีลาภมีผลอยู่เสมอๆ มีรายได้เข้ามาเยอะนะครับ แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่า มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรือนอริด้วย คุณอาจจะมีลาภมีผลกับการที่คุณจะไปกู้ยืมเงิน ก็จะมีสินเชื่อตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินในระยะยาว อันนี้ก็คือข้อที่มันจะเป็นปัญหาตามมาภายหลัง อันนี้ก็เป็นคล้ายๆทุกขลาภนิดนึงนะครับ แต่เราก็จะได้สินทรัพย์ในสิ่งที่เราอยากจะได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน มันก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับ ก็ไม่ดี ไม่มีอะไรดีไปซะทั้งหมด แล้วก็ไม่มีอะไรร้ายไปซะทั้งหมด ถูกไหมครับ อืม ก็เพื่อความมั่นคงของเรานั่นแหละ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของ การเงินอีกนิดนึงคือการเงินเนี่ยจะดีใช่ไหมครับแต่ก็จะติดขัดไปบางจังหวะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะยังพอหมุนเงินไปได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวเมถุนกันบ้าง การงานของชาวเมถุนนะครับก็คือราศีมีนครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าโคจรไปอยู่ในเรือนศุภะ โชคดีมากเลยดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่จะเติบโตนะครับมีโอกาสที่จะมีการพัฒนาในเรื่องของเอ่อการงานมีการต่อยอดที่ดีมีจินตนาการมีความคิดมีการบริหารการจัดการในองค์กรที่ดีมีลักษณะของสภาวะแวดล้อมกับคนทำงานนั้นดีมีพระผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเอ็นดูสนับสนุนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งโปรโมท ต่างๆแล้วก็ได้เลื่อนขั้นแบบปรับปรับฉับพลันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ตกในเรือนมรณะมานานตอนนี้เข้ามาเรือนสุภะคือการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีและสามารถที่จะเติบโตต่อยอดพัฒนาแล้วก็มีศักยภาพที่ดีและผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นกับตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยและคู่ครองคนรักของคุณก็จะเติบโตมีการพัฒนามีการต่อยอดมีการแสวงหาสิ่งใหม่ๆที่ดีแล้วก็มีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเหมือนกับตัวคุณเลยนะครับเพราะว่าดาว การงานและก็ดาวคู่ครองนั้นเป็นดาวดวงเดียวกันมันก็จะทำให้ตัวคุณกับคู่ครองคนรักนั้นส่งเสริมกันและกันที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีความรักความสุขความหวังก็ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันเดี๋ยวจะพยากรณ์ความรักต่อไปนะครับ ทีนี้ก็การงานก็จะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับแล้วก็มีโอกาสจะได้ ร่วมหุ้นลงทุนนะครับทำงานร่วมกับเจ้านายหรือบริษัทข้ามชาติเป็นเจ้านายต่างชาติอะไรประมาณนี้ใครที่ทำงานใหม่จะได้ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติเยอะนะครับหรือการทำงานร่วมกับชาวต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะค่อนข้างดีนะอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีเจ้านายนั้นสนับสนุนส่งเสริมนะครับโดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นชาวต่างชาติแต่คนไทยก็ได้นะครับแต่ส่วนมากถ้าต่างชาติจะดีกว่าประมาณนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตมั่นคงกับในเรื่องของการงานแล้วก็มีโอกาสที่เราจะมีการพัฒนาเติบโตในสายการงานที่ดีแล้วก็ได้รับการโปรโมทได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าโดยภาพรวมแล้วดีไปหมดเลยนะครับก็แค่มีปัญหาในเรื่องของเอ่อ การเงินนิดนึงที่อาจจะติดขัดแต่ก็ยังหมุนเงินได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อ การงานไปแล้วใช่ไหมความรักความสัมพันธ์ทีนี้นะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนเนาะความรักของคุณก็คือราศีธนูครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าอย่างที่บอกไปว่าดาวการงานและดาวคู่ครองเป็นดาวพฤหัสบดีเหมือนกันโคจรเข้าสู่เรือนสุภะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับครึ่งหลังเนี่ยความรักจะค่อยๆแปรเปลี่ยนไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้น มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามีความรักที่ พัฒนาต่อยอดที่ดีหลังจากมีความอึดอัดใจมีการพลัดพรากมีการสูญเสียกันไปในอดีตที่ผ่านมาและมีโอกาสที่คู่ครองคนรักจะกลับมา เขาเรียกว่าอะไรใครที่มีการจบเลิกลากันไปหรือห่างเหินกันไปเฉยชากันไปเนี่ยจะมีโอกาสนั้นกลับมารีเทิร์นกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะต่อยอดและพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นมีการที่จะได้รับการใส่ใจดูแลได้คอมมิตกันนะครับหรือบางคนนะอาจจะมีแนวโน้มทิศทางได้การแต่งงานกันเลยทีเดียวมีการวิวาห์เลยทีเดียวนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันเนาะก็ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีกับความรักความสัมพันธ์มากๆสำหรับชาวเมถุนเพราะว่าสุภะเนี่ยเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์เนาะแปลว่าหลัก คันลองคลองธรรมหรือการ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแต่งงานการมีครอบครัวแล้วก็ความสุขความสมหวังทุกอย่างจะมีการต่อยอดการพัฒนาแนวโน้มที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับใครที่มีปัญหากันก็จะเคลียร์กันได้ลงตัวมากขึ้นนะครับกลับมาทำความเข้าใจกันใหม่หรือมีแนวโน้มทิศทางของสิ่งต่างๆนั้นจะประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับความรักความสัมพันธ์เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในช่วงเดือนนี้ก็อยากจะเตือนนิดนึงสำหรับชาวเมถุนเนาะสำหรับใครที่ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะในช่วงประมาณอของ ครึ่งแรกจนถึงครึ่งหลังเนี่ยจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับการเดินทางนะครับสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งการเดินทางเนาะแล้วก็ดาวแห่งการเพื่อนฝูงเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนอลิใช่ไหมครับแปลว่าเราอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต้อง เอ่อมีการติดต่อการสื่อสารเนี่ยจะมักมีปัญหาแล้วก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนพ้องบริวารของตัวเราในช่วงของครึ่งหลังนะครับของเดือนธันวาเล็กๆน้อยๆช่วงประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาเนี่ยจะมีปัญหานะครับหลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นนะก็จะค่อยๆโอเคมากขึ้นนะครับขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังให้ดีสำหรับชาวเมถุนแล้วก็ระมัดระวังกับในเรื่องของเพื่อนพ้องคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนมีปัญหากับเราภายหลังอะไรแบบนี้แต่ปัญหาสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นในช่วงประมาณ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นเช่นกันนะครับเพราะดาวอาทิตย์นั้นจะเลื่อนเข้าไปสู่ราศีธนูนั่นเอง ก็จะค่อยๆบรรเทาและดีขึ้นนะครับก็พยายามบริหารจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะมีโชคมีลาภที่ดีถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับชาวเมถุนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ